สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟ
ที่เอาซุปบอก
เอาสุดไปเลยครับซอดซอดไปเดียวเดียวครับ
กกอกนะคะ นี่ก็
ซอดไปพุ่นเลย
กำลังจะทำที่กั้น
หรือที่เอา
เนาะ ตามมาตรการ
กั้นแค่นี้เนาะ
ควบคุมโรคนะคะ
ครับเอาแค่นี้แหละเอาที่มันมี
ก็คือ จะเป็นกะม่านพลาสติกกั้นนะคะ
มาสาม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอานะ
ปิดตรงนี้ไว้ก่อน
พี่เดียวขอเบอร์เนี่ย
แล้วก็เรือเรือเป็นช่องลอยข้างล่างเนาะ ช่องลอยข้างล่างเวลาเอาอาหารผ่านข้างล่าง
นี่เนาะอันนี้
ศูนย์หกสี่
ได้
ศูนย์หกสี่
เจ็ดศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หก
สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด
สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด ศูนย์หกสี่เจ็ดศูนย์หกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ
ผมจะขึ้นแบบนี้นะคน
เอาตัวนี้ยิงทับใช่เลยใช่ไหม
มันจะพอดีเป๊ะเลยอันนี้ก็ได้ปานทัดไปท่ารถ
แม่นวะ เธอต้องขึ้นขึ้นไปกับพี่โอ้
แล้วเราจะไปเอาไอ้นั่นก่อนเอาบันไดก่อน
ตัวไหน พี่มองไปจับกับพ่อก่อนลูก
ไปก่อนเลยไปเลยเนี่ยไปเอากุ้งไปให้ย่าไว้นะ
อ๋อ ตัวนี้เนาะตัวนี้จะใช้เป็นพลาสติกกั้นนะคะ กั้นไว้มันก็จะเป็นอีก step หนึ่งเนาะเป็นพลาสติกใส เหมือนเวลาเราไปตามห้างหรือว่าตามศูนย์การค้านะคะที่เขาจะมีเป็นพลาสติกใสกั้น เนาะ
แต่แม่นี่ปาก
ก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ นี่
ที่ไปมอเกษตรนี่ไปเบิ่งผู้สาว
มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ
เอ๊ะ ก็ดังแท้ไปนั่นแน่
ตรงนี้ก็จะ
พัตเตอร์เด้ที่รักเอ๋ย
อ๋อตรงตรงนี้ตรงนี้มันต้องเอามายิงใส่กับตรงนี้นะเอาอะไรมาแปะใส่เอานะ
เออ
มันจะได้ตึงๆตรงนี้ก็จะเหลือเป็นช่องช่องเวลาเราเอาอาหารลอดผ่านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกั้น
พอแล้วมั้ง
ไว้
ก็
นี่
มามีจะก่อน
ตรงนี้นะคะ
ว่ามันเลย
แล้วก็จะติดใส่ตรงนี้ด้วย
เอาเรื่องปากเจ้ากินเลย
ช่องของตรงนี้นะคะ
นั่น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 
ก็ต้องใส่เหมือนกันนะคะเวลาคนมาซื้อกาแฟหรือว่ามาทานกาแฟนะคะ ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งของการ รักษาความ เอ่อปลอดภัยด้วย นี่ ติดให้มันเรียบร้อยนะคะ
นี่นะครับก็ติด เขาเรียกว่าติดพลาสติกเนาะ ม่านพลาสติกนะครับ ก็มันก็ช่วย ป้องกันนะครับช่วงมาตรการโควิดนี้นะครับเห็นไหมครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ นู่นนะครับ เป็นม่านกัน นะครับเศษ เชื้อโรคหรืออะไรนะครับกระเด็น เป็นการป้องกันนะครับนี่ สวยนะครับสวยเนาะ เดี๋ยวจะมีช่องอยู่ใช่ไหมน้องนิว ต้องอย่าอย่ากรีดมากนะกรีดมากมันปิวนะ
เพราะว่ามันมันไม่ได้ถึงขนาด
อ๋อมันมันมีชายกระโปรงมันขึ้นอยู่เนาะ
ชายเปิดก็คืออย่างนี้เลยค่ะ
ไหนอ๋อเรียบร้อยมอคค่าเรียบร้อย เอา sample sample ดู sample ดู <laughs> โอเคไหมต้องถามลูกค้าด้วยเป็นไง โอเคไหมนี่
คุยคุยได้ยินเสียงคุยกันหูเรื่องอยู่
ลูกค้าก็ แล้วแต่แม่ค้าสะดวก
<laughs>
นี่
อืม
บาง
ค่ะ
บางมองนี่ตะโกนใช้กันรถได้เนี่ย
โอ้แบบนี้แบบนี้แบบนี้สอดเงินเข้าข้างล่างนะครับลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับสวัสดีครับ